สองหัวเรื่อง2 issue 2 topic กับเรื่องของเทคนิค ที่จะเกิดในกรณีของ creative thinking เนี่ย พี่เอกพอจะแชร์พวกเราฟังได้ไหมครับว่ามันมีประเด็นอะไรบ้างสำหรับปีหน้า หรือของปีนี้ก็ได้ครับ
อ๋อก็ อ๋อก็ที่ทำปีนี้ก็ เหมือนเรือที่จะมาจอด
ครับ
ที่บริษัทเวลามาทำสินค้าครับ
ครับ
ผมก็คิดเพิ่มเติม ในการให้ บริการ แพนอยู่ก็
ครับ
เป็นเรื่องเรา เรือต่างประเทศที่มาจอดเราก็ให้บริการเปลี่ยนลูกเรือไปด้วย
อ
ครับผมื
ม น่าสนใจ
ถือเป็นรายได้เพิ่มให้บริษัท
อ่าใช่ใช่กำลังมองว่า
ครับ
วัตถุประสงค์ของจุดที่เป็นครีเอทีฟ พอพูดถึงเพิ่มเป็นถือเป็นการเพิ่มกำไรบริษัทอันนี้ก็ คือฟังแล้วก็เรียกว่า น่าสนใจ แล้วก็เป็นจุดที่ผู้บริหารเนี่ยความสนใจในการสนับสนุนแน่นอนดังนั้นเราเป็นleader เนี่ยเราเองก็สามารถที่จะนำตัวเนี้ยไปต่อยอดกับสมาชิกหรือทีมได้ โอ้ยอดเยี่ยมครับ กดหนึ่งไลค์กดหนึ่งไลค์ ทีนี้มาดูในส่วนของทางพี่ช้างครับพี่ช้างเชิญครับพี่ช้าง
ครับ ของของผมจะเป็นในส่วนของข้อหนึ่งอะครับไม่ถือตัวแล้วก็ให้เกียรติลูกน้องอะครับ ก็เน้นการพูดคุยแล้วก็ empathy เยอะๆอะครับเพื่อที่จะ ได้ เหมือนอะไรอะได้ touch แล้วก็ได้รับ feedback ที่ตรงไปและตรงไปตรงมาเพื่อหาทางออกของปัญหาครับ
ครับครับ
แล้วก็ เพื่อการ บรรลุวัตถุประสงค์ของงานด้วยครับ
ครับ feedback ข้อนี้ พอจะแชร์ให้เราฟังได้ไหมครับว่าการที่เราเห็น feedback จากข้อแรกเนี่ยซึ่งเป็นข้อที่สำคัญมากเลยนะ respect เนี่ย อาจารย์ได้สัมผัสโดยเฉพาะกลุ่มที่ทำงานเป็นเชิงระบบ เป็นในเรื่องของสิ่งที่มันจะต่อเนื่องกับ กระบวนการ มันจะเชื่อมโยงไป กับทุกข้อเลยเนาะ จริงๆแล้วของพี่เอกก็เหมือนกันคือการ create ก็จะกลับไปสู่กระบวนการไปสู่ในส่วนของการที่จะ แสดงถึงศักยภาพในอีก8ข้อที่ตามมาทีนี้กลับมาของพี่ช้างเนี่ยพี่ช้างพอที่จะแชร์ได้ไหมว่าสิ่งที่เราดูแล้วว่ามันเป็นจุดเด่นของเราเลย outstanding ของเราเลยเนี่ยในข้อ expectation เนี่ยมันแสดงออกมาได้ลักษณะไหนครับ
ก็ เป็นการเข้าถึงได้ง่ายนะครับแล้วก็ การคุยกัน